อาม่าคะอาม่าหิวไหมดูแลอาม่าให้นะช่วงเวลาหนึ่งหนูไม่ไปกับฉันด้วยหรอแกพูดแบบเนี้ย
เขาไม่กล้าที่จะเปิดแมสคือไม่อยากให้คนอื่นได้เห็นนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อหนิงนะคะปัจจุบันทำงานที่ PLUS Dental Clinic ค่ะตอนนี้ค่ะปัจจุบันเป็นผู้จัดการสาขาอุดมสุขค่ะก็จริงๆมีหลายเหตุการณ์เนาะที่พี่แบบจดจำได้เลยแต่มีเหตุการณ์นี้แหละที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนเพิ่งผ่านมาได้ไม่นานภาพเสียงอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณมีนาคมปีที่แล้วเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณบ่ายสองอันนี้พี่จำได้ดีเลยมีอาม่าคนนึงเปิดประตูเข้ามาภายในสาขาอุดมสุขนี่แหละแล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะมีเสียงดังเอะอะโวยวายมันก็เกิดความชุลมุนขึ้นแหละ แล้วพี่ก็เอ๊ะเสียงอะไรพี่ก็เลยเข้าไปดูเหตุการณ์นั้นปรากฏว่า มีคุณลุงคนนึงกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะขี่รถตามมาที่หน้าคลินิกพอดีพอพูดคุยกันก็เลยรู้ว่าอ๋ออาม่าท่านนี้แกเป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็ มาตามอาม่ากลับบ้านเหตุการณ์ก็คืออาม่าเนี่ยเดินออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ฝั่งตลาดอุดมสุขคือต้องบอกก่อนว่าคลินิกพลัสสาขาอุดมสุขเนี่ยอยู่ริมถนนใหญ่เลยแล้วก็อยู่ติดจับแยกไฟแดงเนาะพอเรารู้ว่าเฮ้ยอาม่าแบบวิ่งข้ามถนนมา ก็ดูกันว่าแกไม่ได้เป็นอะไรพอเราทราบว่าโอเคอาม่าไม่กลับกับสามีแล้วเออคุณลุงขอฝากอาม่าไว้ก่อนนะตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเรียกหาลูกชายอะพี่ก็เลยเอ๊ะลูกชายเขาคือใครเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาก็ฝากอาม่าไว้กับที่คลินิกพี่ก็โอเคค่ะยินดีที่จะดูแลอาม่าให้นะช่วงเวลาหนึ่งเราไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะที่ต้องดูแลอาม่าจากนั้นคุณลุงกับวินมอเตอร์ไซค์ก็กลับออกไปพี่ก็ต้องให้อาม่าค่ะใจเย็นลงเพราะจากที่เดิมแกโวยวายพี่ก็เข้ามาให้แกนั่งพักบริเวณจุดพักคอยคนไข้แล้วก็เริ่มพูดคุยกับแกด้วย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันจนเรารู้สึกว่าแกเริ่มไว้วางใจที่จะพูดคุยกับเราแล้วพี่ก็คุยกับแกไปเรื่อยๆค่ะไม่รู้นานแค่ไหนจนเอ้ยมันบ่ายสองโมงกว่าแล้วแล้วเห็นแกเริ่มง่วงแกเริ่มแบบเอาหัวพิงผนังเนาะเราก็เห็นอาการแกพี่ก็สอบถามแกว่าเอออาม่าคะอาม่าหิวไหมทานอะไรมาหรือยังแกบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยพี่ก็เอ้ยคลินิกของเรามีน้ำมีขนมพี่ก็เลยแบบให้น้องอะค่ะไปหยิบขนมมาให้แกทานแล้วก็ป้อนแกนี่แหละแล้วก็มีน้ำบริการแกแล้วก็พาไปเข้าห้องน้ำจนผ่านไปเกือบชั่วโมงค่ะพี่วินมอเตอร์ไซค์คนเดิมก็กลับมาแกก็บอกว่าเออตอนนี้จะมารับอาม่ากลับบ้านแล้วตอนแรกแกจะไม่กลับแต่หนิงก็เลยบอกว่าเอออาม่าคะอ่าคุณลุงอ่าแล้วก็ลูกชายของอาม่าน่าจะรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวอาม่าต้องกลับบ้านแล้วนะเขาก็หันมาหาว่าแล้วหนูล่ะหนูไม่ไปกับฉันด้วยหรอแกพูดแบบเนี้ย เราก็แบบเอ้ยบอกว่าหนูยังไปไม่ได้ค่ะอาม่าหนูต้องทำงานก่อนหนูยังไม่เลิกงานอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยู่ด้วยกันมาชั่วโมงนึงอะค่ะเขาก็ไว้วางใจเรา
สวัสดีค่ะ นัทนะคะนัทรุจาแสงงามค่ะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่สาขารามคำแหงค่ะ ก็คือเคสเนี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเคสเนี้ยเกิดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่นัทมาทำงานที่นี่เลยค่ะ ตอนนั้นก็คือมีน้องคนนึงเนาะ น้องก็คือเข้ามาด้วยกันมาปรึกษาจัดฟันค่ะ ใช่ ก็ปกติเลยเราก็รับเคสน้องเนาะ ในระหว่างที่ทำคัดกรองอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะยังไม่ได้แบบไปโฟกัสมาก แต่พอน้องขึ้นมารอเคสอะค่ะ ระหว่างที่น้องรอเรียกเข้าห้องอย่างเงี้ย เราก็แบบสังเกตอาการน้องน้องดูเหมือนแบบกลัวๆหรือแบบอะไรสักอย่างที่มันดูไม่ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลังจากที่น้องเขาได้เข้าไปคุยกับคุณหมอเนาะก็คือได้รับฟังแผนการรักษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นได้เห็นท่าทีของน้องที่เปลี่ยนไปก็คือเราเห็นน้องแบบร้องไห้ใช่หลังจากที่แบบระหว่างรอรอเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะเราก็เลยแบบได้เข้าไปพูดคุยกับน้องว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเออคนไข้กลัวหรือเปล่าหรือว่ามีเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับคือคนไข้แจ้งว่าคนไข้อะถูกบูลลี่มาจากเพื่อนๆที่โรงเรียนเงี้ยค่ะถูกบูลลี่จนเขาไม่กล้าที่จะเปิดแมสคือไม่อยากให้คนอื่นได้เห็นนะคะคือปัญหาของคนไข้คือฟันยื่นเนาะใช่คนไข้ก็เลยแบบถูกบูลลี่จนแบบขาดความมั่นใจไปเลยพอวันนี้คนไข้ได้เข้ามาที่คลินิกได้รับแบบฟังแผนการรักษามันเหมือนเขาได้ปลดล็อกว่าเออมันมีวิธีที่จะแบบช่วยแก้ไขปัญหาของเขาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือตั้งแต่ที่นัททำงานมาคือสิ่งที่นัทเห็นเลยคือมันไม่เหมือนการบริการอื่นๆในการทำฟันนะคะมันมันไปถึงของเรื่องความสวยงามแล้วคือความมั่นใจของคนไข้จริงๆคือไม่ใช่เฉพาะคนไข้ที่มาแบบทำการรักษาการจัดฟันหรืออะไรก็ตามเนาะแม้กระทั่งคนไข้ที่แบบผู้สูงอายุที่เขาแบบไม่มีฟันแล้วเขาต้องแบบมาใส่ฟันปลอมซึ่งมันมีผลต่อการใช้ชีวิตเขาจริงๆอะค่ะเราในฐานะคนที่ทำงานตรงเนี้ยคือเราอยากให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็การรักษาที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้อะไรที่มันช่วยเขาได้อย่างเงี้ยค่ะเราแบบยินดีที่จะแบบช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยแบบแนะนำช่วยการรักษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นงานบริการเนาะเราก็มันมาพร้อมความคาดหวังคือเราก็อยากจะทำการรักษาให้มันตอบโจทย์กับคนไข้มากที่สุดค่ะแต่บางทีความคาดหวังกับความเป็นจริงของการรักษามันอาจจะไม่ได้ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วเวลาเราเห็นผลลัพธ์ที่แบบคนไข้เขาพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของการบริการหรือการรักษาต่างๆมันก็ก็ทำให้หายเหนื่อยได้ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะเพิ่งผ่านมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยก็วันนั้นมีคนไข้ท่านหนึ่งแล้วกันเป็นคนสติไม่ดีค่ะเดินถือของพลุงพลังเข้ามาในคลินิกน้องๆก็แบบตกใจแล้วกลัวกันพี่ก็เข้าไปหาว่าสวัสดีค่ะ PLUS Dental Clinic ยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็ทักทายกันปกติแกบอกว่ามาปรึกษาจัดฟันเราก็เข้าไปพูดคุยปรากฏว่าฟันในปากของคนไข้ท่านนั้นอ่ะมีไม่ถึงสิบซี่ แกบอกจะมาจัดฟันจะทำยังไงได้บ้าง เราก็ให้คำปรึกษาไปตาม step เหมือนคนไข้ทั่วไป แล้วเราก็เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ เรารู้แหละว่าเขาไม่ได้จะมาจัดฟัน เราก็เลยบอกว่าย่านนี้ค่ะมีคลินิกจัดฟันหลายที่เลย อยากแนะนำให้ไปปรึกษาจัดฟันที่คลินิกอื่นด้วย เพื่อให้เขาออกไปจากสาขา